สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ อยู่กับผมช่อง bussaba แล้ววันนี้เราจะไม่ได้ทำการ stream เกมเฉยๆแต่เราจะมารีวิวหนังสือ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะครับ อ่าหนังสือที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือเรียกขอไม่เรียกชื่อมันมาขอเรียกแค่ ภาคต่อของ Initial D เล่มแรกที่ ที่ผมไปเจอมามันเป็นเล่มที่เข้าไทยเฉยๆอ่า ก็จะมีเขียนสรุปข้างหลังสั้นๆตรงนี้ นี่หน่อย อืม เมื่อเทียบกับตรงนี้ชิงเงโนะคนเขียนคนเดียวกันกับเรื่องของ นี่ ชูอิจิชิงเงโนะคนเดียวกันนะ อ่า เมื่อเทียบกับตัวหนังสือภาษาอังกฤษตรงนี้ละ เอส เอส นะคนเดียวกันอ่า แล้วทีนี้ ทุกคนจะสงสัยว่าถ้าเกิดเป็นหนังสือธรรมดาของไทยเงี้ย หรือพวก เอ่อ ที่ใช้กันธรรมดา มันจะเปิดจากหน้าไปหลังงี้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นหนังสือเล่มเนี้ย จะเปิดจาก หลังมาหน้า คล้ายๆจีนอย่างนี้ ที่มันเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าต้นฉบับญี่ปุ่นเขาเป็นอย่างนี้ไหม เออ Initial D ก็จะเป็นอย่างนี้ด้วย แต่ว่าเขาจะเอา เอ่อ หนังสืออย่างเงี้ย มาสะท้อนกระจก แล้วก็ ออกมา แปลตัวหนังสืออีกรอบหนึ่ง อืม เพื่อ ให้คนอ่านแล้วรู้สึกชินกับหนังสือ แต่อันนี้เขาไม่ได้ทำอย่างนั้น เพราะมันไม่ใช่หนังสือเก่า อันนี้เป็นหนังสือใหม่ ส่วน Initial D เล่มนี้เป็นหนังสือ เก่าๆหน่อย ก็คือเป็นของลุงผม ไม่รู้กี่ปีแล้ว เล่มนี้ หมึกติดมือ เล่มนี้จากที่อ่านมา ก็อ่านมาได้หน้าสิบสี่สิบเอ็ด อืม หนังสือเล่มนี้ก็เป็นมังงะที่ เอ่อ บอกประมาณถึง ปัจจุบัน ปีคศสองศูนย์สอง เอ็กซ์ อันนี้ไม่บอกนะ เออ ที่จะใส่แอคเข้ามานะ ไม่บอกปี อืม ว่ารถ นะ เขาทำการเปลี่ยนแปลงทำให้มันไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเหลือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม จากเนื้อเรื่อง ก็จะบอกถึง เอ่อ การแข่ง เอฟ เอ็ม จี อืม ของ นี่ที่จะมีพวกแต่รถซุปเปอร์คาร์มาแข่ง แต่ว่าของพระเอกคานาตะน่ะ เออ เป็นรถญี่ปุ่นคนเดียว ส่วน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงผมต้องเอา Initial D มาเปรียบเทียบด้วย ทุกคนอาจจะเดาว่าอาจารย์เขียนคนเดียวกันก็มีส่วน แต่ว่าหนังสือเล่มนี้กับ Initial D มันเชื่อมกันก็คือ อาจารย์ของพระเอกอ่ะ ก็คือคนที่สอนพระเอกขับ รถไปแข่งอ่ะ เป็นคนเดียวกันกับพระเอกในเรื่อง Initial D เพราะว่าประวัติของ ฟูจิฮาระทาคุมิ กับคานาตะ ก็คือทาคุมิพอจบ เอ่อ ภาค Final Stage ไปปุ๊บ ใช่ไหม ก็กลายมาเป็นนักแข่ง นักแข่งมืออาชีพกับเคสเกะใช่ไหมอืมแล้วหลังจากนั้นมีการทาคุมิก็ได้ไปเข้าร่วมการแข่ง เอ่อของ เป็นตัวแทนนักแข่งตัวแทนของโตโยต้าแล้วหลังจากนั้นเพลากลางแปดหกมีปัญหาอย่างหนึ่งก็เลยทำให้ทาคุมิตกภูเขาไป อืม ซึ่งก็ทำให้ทาคุมินอนอยู่ที่โรงพยาบาล หรือเจ็บอยู่สิบกว่าปี จากที่ฟังเล่ามา ซึ่ง ทาคุมิก็กลายเป็นครูสอน ขับรถของโรงเรียนดังมาตั้งแต่นั้นอืม แล้วก็ นะ แล้วก็ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ